สวัสดีค่ะเซลแตงโมนะคะ จากหจก BJ Big Tractor ยันม่าอำนาจเจริญนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดในส่วนของเรื่องกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะกรองน้ำมันเชื้อเพลิงทางร้านเราจะมีจำหน่ายทั้งรุ่น
Artlist.io.
EF และรุ่น YM เลยนะคะ ในส่วนของกรองน้ำมันเชื้อเพลิงเราจะแนะนำว่าให้ใช้อะไหล่แท้นะคะ ดีกว่าเทียบ อะไหล่แท้จะช่วยให้เครื่องยนต์นะคะทำงานเต็มประสิทธิภาพ แต่ถ้าเราใช้แบบเทียบเนี่ยมันจะทำให้ อย่างอื่นมันเสียหายไปด้วย เครื่องยนต์ของเรามันจะมีชิ้นส่วนที่มันเสียหายไปด้วย ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงว่า
Music licensing reimagined.
การทำงานของกรองน้ำมันเชื้อเพลิงดีกว่า การทำงานของกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ กรองน้ำมันเชื้อเพลิงจะกรองสิ่งสกปรกนะคะ ไม่ให้ไปอุดตันนะคะ ไม่ให้ไปอุดตัน มันจะมีส่งผลเสียถึงปั๊มหัวฉีดแล้วก็ลูกหมากมันจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ ถ้ามีสิ่งของอุดตันผลกระทบต่อมาคือรถสตาร์ทติดยากนะคะ เครื่องยนต์มันจะไม่เหมือนเดิมเราควรจะเปลี่ยนนะคะ ทุกๆ 250 ชั่วโมงนะคะ ควรจะเปลี่ยนรถทุกรุ่นแนะนำทุกรุ่นนะคะ ต้องใช้เป็นอะไหล่แท้นะคะ ดีกว่าเทียบนะคะ ซึ่งทางเรานะคะมีจัดจำหน่ายนะคะหจก BJ Big Tractor ยันม่าอำนาจเจริญนะคะ
Artlist.io.
มีอยู่ 2 สาขานะคะ อยู่ที่บ้านหนองตะไก้แล้วก็ตรงข้ามแขวงการทางด้วยนะคะ หรือสนใจโทรมาที่เบอร์ 0887974155 นะคะ เดี๋ยวทางเรานะคะ จะขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ ตามด้านบนนี้เลยนะคะ สนใจหรือสะดวกที่ไหนนะคะ ก็มาใช้บริการได้เลยนะคะ หรือรถมีปัญหาอะไรโทรหาเรานะคะ
Music licensing reimagined.
ปรึกษา ทางเรามีช่างซ่อมบริการเต็มที่เดี๋ยวออกไปดูแลหน้างานให้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ